สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแกะกล่องนะคะ ซื้อบั้มค่ะ เราสั่งบั้มมาจาก Shopee นะคะ แบบลุ้นสายเล่นๆแล้วมันก็ไม่ได้ทุกคน เพราะซื้อมาน้อยมาก ซื้อแค่เหมือนแบบแกะขำๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราซื้อมาแค่6บั้มเองค่ะทุกคน จริงๆกล่องมากล่องใหญ่มากเลยนะ แต่อันนี้คือเราแยกออกมาแล้ว แล้วเราก็เลยแบบ เพราะว่ากล่องมันใหญ่เกินกว่าจะขึ้นห้องนะคะ ไม่ได้ขึ้นห้องหรอก มันเกะกะ ก็เลยแยกออกมานะคะ เราสั่งมาทั้งหมด6บั้มนะคะ เราก็จะได้มาเป็นอย่างละ2เนาะ เวอร์ละ2 ก็เลยมาแกะกันเถอะ อันนี้ตอนถ่ายนี่ก็คือยังไม่รู้ว่าจะเอาลง YouTube หรือจะลง TikTok นะคะ ถ้าลง TikTok แล้วเป็นท่านอนก็อย่าไอ้นี่เรานะทุกคน ใช่แล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ แพ็คมาดีอยู่นะคะ แล้วก็ ของก็ได้เร็วมาก ใช่ ถือว่าเป็นการลบคำสบประมาทที่บอกว่าของได้ช้าไม่ได้ของบ้าง บั้มร้อยบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคนะคะ เขาเรียกว่ามีการปรับปรุงนะคะ กว่าเราจะตัดสินใจซื้ออะ เราก็ปาเข้าไปวันที่30แล้ว ซึ่งเขาซื้อจนถึงวันที่31เราก็นั่นแหละค่ะ ตามนั้น ชื้อ ไอ้ยะ โอเค ทั้งหมด6บั้มนะคะ มาแยกกันก่อน เคซี่ ชิลลิ่ง บอลลิ่งนะคะ ก็แกะตามไอ้นี่เลยเนาะ แกะตาม ชึบ แกะซีลก่อนนะคะ ตอนนี้บั้มเริ่มเข้าไทยกันแล้วเนาะ ใช่ เรายังไม่ได้บั้มจากร้านที่เราเลือกเลยนะคะ ใช่แล้ว เอามา แกะซีลแว็กทั้งสองอันก่อน แกะทั้งสองรุ่นก่อน หวังว่าเราจะได้ลูกนะคะ ก็คือแบบเมนเรา ซึ่งแกะรอบที่แล้วนะคะ ที่สั่ง SM2 สั่งกับ SM2 ไปนะคะ ก็คือไม่ได้ลูกเลย แม้แต่บัมเดียว ใช่แล้ว ชวบ คลิปต้องยาวแน่ๆเลยอะ เพราะนี่ก็2นาทีแล้วใช่ บาย มา แกะอันนี้ก่อน เดี๋ยวนะ เคซี่นะคะ จีซอง เฮ้ยแล้วได้จามินนะคะ เท่านี้ได้จีซอง ส่วนบั้มนั้น ส่วนการนั้นตึ๊ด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 ไม่ใช่ น้องเลอและจามินค่ะ ไหนอะ ไหนอินจุนตอบ ลูกนะคะ ลูกก็คือไม่ไล่อีกแล้วนะคะ ผลประกอบการหนึ่งบั้ม อินจุนนะ อินจุน อินจุนเถอะ ได้โปรด อามีอยากเปิดได้หนูบ้าง โป๊ยพับก่อนนะคะ โป๊ยพับเป็น เอ๋ เอาล่ะลางสังหรณ์แล้วไม่ดีแล้วทุกคน มันต้องเหมือนกันทั้งสองบัมแน่ๆเลย นั่นไง นั่นไง เป็นน้องเลิศนะคะแล้วก็เป็นคาเฟ่จามินนะคะผ่านไป คือ ผลประกอบการ ลูกไม่รักอีกแล้ว ชวบ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรไม่รู้จะเมาเรื่องอะไรเลย อ๋อวันนี้มียอดน้องบัมน้องดีมนะคะ2 ล้านเนาะใช่แล้วแล้วก็เมื่อวานมี EXO ออกเนาะ น่ารักมากเลย เมามอยหายกลับไป มาแกะบั้มคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะยังไง เอ๋ คุณคะคุณนาเจมินคุณจะรักอีฉันมากไปแล้วนะคะ เลยอินจุนอินจุนอินจุน โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว การที่ทุกคนหานะคะเจโน่บอลลิงค่ะ ทุกคน เอาละ เจโน่บอลลิง มันเป็นเจโน่เวอร์สุดท้ายที่เราขาดนะคะแต่อินจุนเรายังไม่ได้สบายเลยทุกคนทำไงดีอ่ะ คือแบบได้แต่ลูกคนอื่นอะไม่ได้เมนตัวเองเลยแย่จัง มันก็ไม่ถึงกันนั่นหรอกแต่ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวไปตามหาแลกเอาหรือแบบไอ้นี่ก็ได้เนาะขายแล้วก็ซื้อก็ได้ รอบั้ม ที่สั่งพีกับร้านที่เป็นแกะอยู่นะคะเราก็ยังไม่ได้สักทีเพราะว่า ของเข้าช้านะคะรอบนี้คือแบบของร้านช้ากว่าปกติมากนะคะ ถ้าโป๊ตเนี่ย ถ้าโป๊ตเป็นเจมินเนี่ย เราก็จะรู้กันเลยนะคะว่า นั่นแหละค่ะทุกคนเอาล่ะไม่ต้องลุ้นแล้ว ไม่ต้องลุ้นกันแล้วไหนอินจุนน่ะอุ้ยแฮชานแต่เป็นมานะคะเอาล่ะมาทุกคนนะคะ ลูกเขยมาหมดยกเว้นลูกอีชันนะคะ เยี่ยมค่ะ เป็นแม่อินจุนต้องทำใจนะคะว่าลูกเขยเยอะนะคะช่วงนี้ลูกฮอต อินจุนมาหามามีหน่อยเร็ว ดวงหมดไปกับ2020แล้วเหรอ <laughs> ตั้งแต่หลัง20มาก็คือไม่เจออินจุนเลย โอ้โห เขายังคงตอกย้ำนะคะ เอ๊ะ กรี๊ดตายแล้วในอินจูนแล้วทุกคน แล้วเราชอบการ์ดเวอร์นี้มากเป็นเวอร์เปียหวาน น่ารักมาก ตายแล้วลูกรักแล้ว เอาล่ะ งั้นแสดงว่าอันนี้นั้น แล้วมันก็มีสิทธิ์ไม่ใช่ก็ได้สิ แล้วแต่ใช่ไหม แต่คือตอนเนี้ยพี่โน่ คือเจโน่อะได้รอบนี้ได้เจโน่เยอะมาก แกะมา9บั้มนี่เจอเจโน่เกือบทุกบั้มเลย <laughs> แบบ เจโน่เยอะมากจริงๆรอบนี้นะคะสำหรับเรา ขนาดบอลลิงที่ว่าเขาแกะกันหากันยากๆ เราก็ยังได้นะคะเนี่ย คุณพระ อุ้ยมาร์คลี่ มีความคระบ้างอะไรบ้าง เอาละมีคนลอยมาละ คุณเจโน่นะคะ มีคนลอยออกมาจากบั้มนะคะ และก็คนสวย เฮ้ได้ลูกแล้วค่ะ รายงานผลประกอบการนะคะ เรียกว่ารายงานผลประกอบการได้ไหม ได้แหละ มีบอลลิงนะคะ ได้เจโน่บอลลิงมา1ใบนะคะ แล้วก็ได้คาเฟ่พี่มาร์คมา2ใบค่ะ แล้วก็คาเฟ่แจมิน2ใบ เย่ แล้วก็ เคซี่น้องเลอร์นะคะ2ใบ คาเฟ่เจโน่2ใบนะคะ เจโน่เนี่ยคาเฟ่เนี่ยเราน่าจะมีประมาณ 3-4 ใบละ แล้วก็อินจุน2ใบนะคะ ชิลลิ่งเนาะ แล้วก็ บอลลิงแฮชานอีก1ใบนะคะ นี่คือผลประกอบการทั้งหมดค่ะ ส่วนโป๊สก็ตามนั้นค่ะ โอเค วันนี้เราไปก่อนนะคะ อันยอง